ร้านกับไทยรัฐสู้โควิดของเรานะคุณชนะเผื่อคุณอยากกินคุณแอบสั่งได้นะเดี๋ยวพาไปดูวันนี้จะเป็นร้านเค้กจากร้าน JINJU Homemade นะคะเป็นเจแปนนีส ชีสเค้กสูตรไม่มีแป้งชีสเค้กเขาจะนุ่มละมุนละลายในปากไม่ใส่สารกันบูดซึ่งเขาจะใช้วัตถุดิบพรีเมียมทุกตัวใช้เนยสดแท้ๆแล้วก็ครีมชีสคุณภาพดีไม่เลี่ยนไม่หวานมากนะคะที่สำคัญค่ะเขาแถมซอสบลูเบอรี่สูตรพิเศษของทางร้านให้ไปด้วย
ว้าว โอ้โห
ไม่เหมือนใครด้วยนะทานคู่กันแล้วแบบอร่อยฟินสุดๆเลยคุณแม่ค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เขามีทั้งหมด4เมนูนะคะมีเจแปนนีส ชีสเค้กขึ้นชื่อของทางร้านเขาอันนี้เมนูเด็ดเลยแล้วก็มี Molten Chocolate ที่เป็นแบบช็อกโกแลตลาวาค่ะคุณ
โอ้โห
แล้วก็มี Honey caramel Cornflakes ด้วยนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
Brownie Tart นะคะ
เลิศ
ใครสนใจแคปช่องทางการสั่งซื้อที่หน้าจอนี้เอาไว้ก่อนได้เลยนะ1 2 3 แชะ
แชะ ถ้าใครจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมถึงอยากจะให้เราโปรโมทสินค้าของท่านให้ก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลและรายละเอียดใน Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ และพวกเราก็จะรีวิวโปรโมทสินค้าให้คุณโดยไม่เสียสตางค์และจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆผู้ประกอบการด้วยนะคะ